ย่าจ๋า
ค่ะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ของพรวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็วันนี้เปิดแบบยิ่งใหญ่มากๆ แล้วไม่ใช่เป็นการเปิดตัว product นะคะ เพราะว่าเขาขายดีมากๆ อยู่แล้ว แต่ว่าถือว่าวันนี้เป็นการ celebrate แล้วกันค่ะสำหรับ Pond's นะคะ ซึ่งในครั้งนี้เขาได้เปิดด้วยการนำ Pond's Skin Institute เป็น pop up ค่ะ ให้แบบสาวๆ หรือว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับของ Pond's สามารถมาใกล้ชิดกับเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆของ Pond's ซึ่งเขาคิดค้นเขาใช้เวลาเขาทำทุกอย่างให้เป็นแบบ perfect เอ่อ solution สำหรับทุกคนให้ miracle เกิดขึ้นได้จริง ดูเขาดูแลผิวเราได้อย่างแน่นอนค่ะ
อ่า ย่าเองก็อยู่กับพรมานานแล้วเห็นพัฒนาการยังไงกับผลิตภัณฑ์นี้บ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆสำหรับ Pond's นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เขาแบบว่าคิดค้นมานานค่อนข้างแบบไว้วางใจค่ะเพราะว่าเขามีสถาบัน ทุกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็คือใช้นักวิจัย ใช้นักวิทยาศาสตร์
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาคิดค้นสูตรที่ดีที่สุดสำหรับย่าในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็น Pond's Age Miracle ที่เป็น Hexyl Retinol ซึ่งเป็น
ค่ะ
Retinol เอ่อ นวัตกรรม generation ใหม่ที่ดีแน่นอน หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า retinol มันช่วยทำให้แบบว่าคงความเยาว์ของผิวได้ดีเออ
อ่า อ่าอ่า เหมือนเหมือนเราเปลี่ยนสูตรจากสาววัยใสเป็นสาวมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ก็จริงๆ ด้วยเทรนด์เอ่อของโลกเราตอนนี้ ซึ่งเป็นเทรนด์ที่แบบย่าแบบเห็นด้วยมากๆก็คือเราต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มเมื่อไหร่ก็เริ่มเมื่อนั้นแบบให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะก็ในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงการแบบว่าเอ่อ
อ่า อืม อ่า อ่า
prevention ของการเอ่อริ้วรอยแบบ signs ของ aging ทั้งหมด
อืมอืมฝากถึงสาวๆพรนิดนึงค่ะว่าให้มาใช้ผลิตภัณฑ์นี้นิดนึง
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Pond's นะคะ Pond's Age Miracle ที่ครั้งนี้มี Hexyl Retinol นะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์ได้นานที่สุดนั่นก็คือ the goal อยู่แล้วเนาะก็คือใครที่ผ่านมาแถว Paragon นะคะ ก็แวะมาที่ Pop Up ของ Pond's ได้เลยค่ะ
อ่ะพี่ย่าจ๋า feedback ละครเป็นยังไงบ้างกับพี่หมาก
โอเคนะ ก็ย่าย่าเพิ่งได้กลับมาย้อนดูย้อนหลังค่ะเพราะว่าช่วงช่วงนั้นมันชนกับบอลพอดี
อ่า อ่ากับ
ก็กลับมาดูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้อย่าชอบ ส่วนตัวย่าชอบแบบรู้สึกว่ามันตลกดี
เออ
เราไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อน ก็รู้สึกว่าสำหรับย่าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้าง complete พี่หมากตลกมากแบบไม่คิดว่าเพื่อนจะไปได้ขนาดนี้
อือหือ เออ
กลับมาดูอีกทีก็แบบโอ้
หลายคนดูเซอร์ไพรส์กับการ comedy ทั้งทั้งพี่หมากทั้งย่าเลยเราเป็นไงบ้างได้อ่าน feedback บ้างไหม
ก็นิดนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะก็มันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆสนุกขึ้นเรื่อยๆถือว่าเอ่อวันสองวันแรกเป็นการปูทางแล้วกันค่ะว่าแบบตัวละครมาที่มาที่ไปยังไงแต่เดี๋ยวมันจะยิ่งยิ่งกว่านี้จะเป็นหลาย
อ่า
moment ที่เราแบบเฮ้ยเราทำไปได้ยังไง
เออ
ก็เอ่อฝากด้วยค่ะ
อืมในส่วนของเลิฟซีนก็เป็นที่พูดถึงเหมือนกัน
อะฮะ อาก็ก็พูดได้ว่าเยอะสุดเท่าที่เคยเล่นมาค่ะ
อืม
แต่ว่าเอ่อ มันมันมีการคุยกันแล้วแบบทุกอย่างมันโดนวางแผนมาแล้ว
อ่า
ก็เลยทุกอย่างแบบ
อ่าฮะ
take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน
อ่าฮะ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบว้าว
อ่า
ค่ะ เพราะว่าเราเราคุยกันแบบละเอียดมาก
อืมคือรู้อยู่ก่อนแล้วว่าเลิฟซีนจะประมาณนี้
ๆ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็มีการยินยอมว่าแบบเราได้แค่นี้นะ แล้วเราก็
อ่า
work around สิ่งที่ทุกคนสบายใจกัน
อ่าฮะ อืมแต่หลายคนก็พูดว่ามันแซ่บมากเลยนะ
เหรอ
ใช
โอ่เค เออก็ในเรื่องนี้จะแบบ สิ่งที่ core ของเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมีแบบแบบแบบเลิฟซีนของแต่ละคู่แบบให้ดูกัน
อ่า อ่าแต่คู่เราคือเปิดประเดิมเลย
หนำใจเลยค่ะ พวกเราเปิดประเดิมค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆแบบแชร์แชร์กัน
อืมหลังจากนี้ไปจะจะเป็นยังไงคะ
ก็จะตลกขึ้นเรื่อยๆค่ะ แบบอาทิตย์นี้เป็นสิ่งที่ย่าภาคภูมิใจมากแบบคิดแบบคิด
เออ
ว่าเราจะทำได้ไง คือมันจะเป็นฉากที่ต้องแข่งกินไข่พะโล้กับพระเอก
อ่า
แล้วย่ายัดไข่เข้าปากได้หลายฟองมากๆ รู้สึกภูมิใจค่ะ
เออ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
ถึงมีเปิดมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วที่เล่นกับพี่ต่อ
อา
เป็นไงเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ เป็นโรแมนติกโร romance เลยค่ะ ก็จะเป็นย้อนยุค
อือหือ อือหือ
ค่ะแบบประมาณ สี่สิบ
อือหือ
forties ค่ะ ก็น่ารักแบบแบบ เป็นอีกหนึ่งละครที่ feel good
อ่าเรื่องนี้เป็นร่วมงานกับพี่แอนครั้งแรกใช่ปะคะ
ของย่าเหรอไม่
ใช่
หลายเรื่องมากๆแล้วเป็นครั้งแรกที่เล่นกับต่อค่ะ
ไม่ หลาย อ่ากับต่อเป็นไงบ้างคะได้คุยกันบ้างยัง
ดีค่ะดีค่ะ ก็เป็นคนที่ตั้งใจมากๆ ก็ถือว่าเอาจริงๆย่าได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะพอสมควร
อืมหลายคนก็คือพูดถึงในเรื่องของการแสดงของต่อเราเราเองได้สัมผัสแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เก่งค่ะ เก่งมากๆค่ะ เป็นคนที่คมค่ะ เป็นคนที่คม
อืม อืม
ทำทุกอย่างแบบแบบด้วยด้วยความคิดมาแล้วว่าแบบ อย่างแบบเก่งมากๆค่ะ
อืมแฟนๆเองก็ตั้งตารอเรื่องนี้เหมือนกันเราอยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
ก็เอ่อปีหน้าค่ะ ได้ชมกันแน่นอนค่ะ
ในส่วนปีนี้ก็คือมีละครก็คือเรื่องนี้เรื่องเดียวใช่ไหมที่จะได้ on air
ละสำหรับละครมีเรื่องนี้จนกว่าจะได้รักกัน
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีหนังนะคะ วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าพฤษภ
ยี่สิบ อ่ะ พฤษภา
เดือนหน้าคือพฤษภาป่ะคะ
พฤษภาเมษาค่ะ
twenty-fifth of April นะคะ จะมีหนังของย่านะคะ The เอ่อ Ter for Cash ก็ฝากด้วย
อ่าฮะ อืมโอเคฝากผลงาน
ถูกวันปะเนี่ย
<chuckles>
ยี่สิบสองคือ premiere แล้วก็ยี่สิบห้าคือเข้าโรงเออถูกแล้ว
อ่า <chuckles> อ่าโอเคฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ จนกว่าจะได้รักกันนะคะ จันทร์อังคารทางช่องสามนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า เดือนหน้าคือเดือนอะไรนะคะ
เมษาค่ะ <chuckles>
ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ ก็จะมีหนังเรื่อง Ter for Cash มาฝากด้วย
อ่า โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ